ครับบ้านชมจันทร์รีสอร์ทนะครับเป็นรีสอร์ทที่เปิดให้เช่านะครับหนึ่งหมื่นบาทต่อคืนนะครับ อ่าวันนี้เรา สี่หนึ่งหมื่นบาทนะพักได้สี่ห้องนะครับเอ้ยแปดห้อง ข้างบน เอ่อหลังคาเรือนไทยนอนได้ ข้างบนสี่ห้องข้างล่างอีกสี่ห้องนะครับ ครับสวยงามครับโอเคสวยงามมากนะครับน้องเอ่อจะเปื้อนเท้าไหม ครับอ๋อบ้านสวยงามครับ ชมจันทร์รีสอร์ทอยู่ที่สัตหีบนะครับ อ่าโอเคครับ หนึ่งห้อง อันนี้ก็ห้องโถงนะครับ อันนี้ มาดูนะครับ อันนี้นอนได้สองคนนะครับ ก็
เลือกเลยเอาของมาไว้เลยค่ะ
โอเคครับอันนี้ก็ โอเคโอ้ห้องสวยงามนะครับ ห้องสวยงามนะครับอืม ครับ ขอดูห้องน้ำหน่อย มีตู้เย็นมีทีวีนะครับ ชมจันทร์รีสอร์ทนะครับโอ้ สวยงามนะครับ แอร์เย็นฉ่ำ มีทีวีตู้เย็นนะครับ นะครับ มีอะไรบ้างข้างใน มีน้ำให้สองขวดครับ ครับ ครับ เปิดแอร์ไว้คอยนะครับเย็นฉ่ำ ชมจันทร์รีสอร์ท อ่าอันนี้เป็นตัว เป็น ปูนหรือไม้เป็นปูนเนี่ย แต่ ใช่คิ้วไม้เปล่า ใช่ปูนนะครับ อ่า ทำเหมือนไม้แต่ อ่า อันนี้ก็ห้องเหมือนกันนะครับ โอเคครับ ห้องจะสไตล์เหมือนกัน อ๋อห้องน้ำสวยครับคลิปด้วยสีน้ำเงิน ลายน้ำเงินโอเคครับเหมือนกัน ติดมุ้งลวดกันยุงครับ ข้างๆก็มองเห็นเขา เขาอะไรก็ไม่ทราบนะครับ นี่ สวยงามตอนนี้ฝนปรอยนะครับวันนี้วันที่ยี่สิบสามพฤศจิกายนหกสามนะครับ ครับ ครับ ครับหนึ่งสอง สาม สี่ ทรงไทยครับ อืม สไตล์เรือนไทยนะครับ ครับ ฝนตกครับ อันนี้อาหารก็เตรียมมา กินกันนะครับสำหรับสมาชิก ร่วมยี่สิบคน อันนี้ห้องนี้ครับ นี่ห้องหนึ่งแปดห้อง แปดห้องอันนี้ห้องข้างบนสี่ห้องข้างล่างอีกสี่ห้อง ห้องสไตล์เดียวกันครับ ตกแต่งเหมือนกัน นี่ครับ สิบหก เป็นไงห้องสวยงามไหม
สวย
โอเคครับสวยครับ โอเคครับ อันนี้ก็มีสระว่ายน้ำด้วย สระว่ายน้ำขนาดย่อมๆนะครับ สระน้ำย่อมๆนะครับ ก็ เราไปดูสระว่ายน้ำกันนะครับ อันนี้ประตูแดงใช่ไหมสวยนะครับโอ้ประตู
สี่คนข้างบน
สวยดี
นั่นแหละนั่นแหละมีคนพอดีเนาะ
โอเคครับ
มีคนพอดีแล้วข้างบนราคามีบนตรงไหน มีบนข้างบน มานี่มานี่น่ารักกว่ามานี่เธอ
โอเค
เธอมาดูห้องนี่เธอมาดูห้องนี้ดีกว่าห้องนี้น่ารัก
ห้องนี้ครับ ห้องนี้น่ารักกระจุมกระจิมนะครับ
นู่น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 อันนู้นอันนู้นก็เลยมีมีมีข้างบนด้วย
ไหนนะ
ห้องนี้ห้องนี้มีข้างบนด้วย
บนข้างบนคือ
ห้องนี้ มีแต่มีข้างบน
อ๋ออันนี้ห้องน้ำขอดู
ไม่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 มาตรงนี้นะ
ขอดูห้องน้ำ โอเคครับห้องน้ำก็ คล้ายๆกันนะครับ โอเคครับจะได้
ก็ทำเตียงน่ารัก
ตกแต่งข้างนอกสวยใช่ สีสัน ครับ ห้องหนึ่ง
ห้องนี้ดี
โอ้ตรงนี้มุมนี้สวยจังน่าถ่ายรูปจัง อืม อืมสวยจังครับ ถ่าย ข้างบนขึ้นได้ด้วย อ่ะข้างบนขึ้นตรงไหนล่ะ ขึ้นตรงไหน ข้างบนขึ้นตรงไหน ขึ้นตรงนี้เหรอ
ขึ้นบันไดขึ้นบันได
ขึ้นตรงไหนขึ้นบันไดตรงไหน
นี่ไงนะ
อันนี้อันนี้ขึ้นไม่ได้แต่ห้องนี้นะห้องไอห้องนี้ได้
เข้าห้องเนี่ยแหละห้อง เข้าห้องไปก็เข้าไปในห้อง
ข้างบนขึ้นไม่ได้ใช่ไหมอ่า
ไม่ได้ของห้องแดงอะขึ้นไม่ได้ แต่อันนี้อันนี้นะเข้าได้
อ่า
อันนี้ครอบครัว
บ้านครอบครัว
เด็กข้างบนเตียงข้างบนก็สวยนะ
โอเคครับ อ่าลองดูครับ
น่าอยู่มาก เดี๋ยวเรามาอีกเนาะ
โอ้นี่เป็น
น่าอยู่นะ
ลองไปดูครับข้างบนครับ
เหมาะสำหรับมานอนเลยแหละ ก็เป็นสระว่ายน้ำ น่ารักดี
อ่าข้างบนอีกนอนได้อีกสองคนนะครับ นี่ โอเคครับ มุมไหนก็สามารถเป็นที่อยู่ที่นอนหมดแล้วครับ
ตายได้เลยค่ะ
โอเคครับ โอเคครับ วันนี้ก็มา ชมบ้านชมจันทร์ รีสอร์ท ลงน้ำก่อน โอ้น้ำ โอเคด้วย อืม
พี่ตามมากินส้มตำก่อน
โอเคครับ